สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ตามีพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีง่ายๆ สไตล์ตามี อันนี้เฮาเห็นนี่คือข้างบ้านตามี ข้างบ้านตามี มีต้นไม้น้อยขึ้นบักหลายเด้อพี่น้อง ต้นไม้ใหญ่ต่างหากนี่ ที่ใกล้กันนี่ มีต้นไม้น้อยกับต้นไม้ใหญ่ ตามีจะเว้าเรื่องต้นไม้น้อย ต้นไม้น้อยนี่หมายถึงต้นส่ำนี่พี่น้อง ส่ำที่เห็นนี่ นี่ส่ำป่าที่เห็นนี่ บัดนี้สมมุติว่าเฮาบ่อยากจ้างคน บ่อยากจ้างคนแล้วก็บ่มีเครื่อง บ่อยากเฮ็ดเอง บ่อยากเครื่อง บ่อยากฉีดยาฆ่าหญ้า บ่อยากเอาสารเคมีมาฉีด พี่น้อง วิธีก็มีวิธีเฮ็ดแบบง่ายๆ ก็บ่ได้ลงทุนหยังหลาย แต่ว่าก็ใช้เวลาแหน่พี่น้อง ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็อยากให้เบิ่งว่าเฮ็ดจั่งใดนี่พี่น้อง ข้างบ้าน ข้างบ้านพี่น้อง ข้างบ้าน ข้างบ้าน วิธีเฮ็ด วิธีเฮ็ด โทรศัพท์หลุดมือแล้วพี่น้อง นี่ นี่เฮ็ดแล้วนี่ วิธีก็คือหนึ่ง เฮาก็หาสังกะสี หรือแผ่นไม้ หรือแผ่นหยังก็ได้พี่น้อง แผ่นยาง แผ่นผ้าแบบนี้ก็ได้นี่ ก็เอามาปู ปูลงไปเลยพี่น้อง ปูลงไป เอาแนวเต็งไว้ เอาแนวเต็งไว้ เต็งไว้ เต็งไว้แบบนี้ ปูเต็งไว้ประมาณอาทิตย์เดียว ประมาณอาทิตย์เดียวพี่น้อง อาทิตย์เดียวมันก็จะตาย นี่เต็งไว้อาทิตย์หนึ่งแล้วพี่น้อง นี่เอาไว้อาทิตย์หนึ่งแล้ว นี่แผ่นนี่เอาไว้อาทิตย์หนึ่ง เอามาเบิ่ง เบิ่งพี่น้อง มาเบิ่ง นี่พี่น้อง เต็งไว้อาทิตย์หนึ่ง มันจะตายแบบนี้ แล้วเราก็จั่งคอยเผาออก เราก็จั่งคอยเผาออกก็ได้ ตายแบบนี้ นี่ ต่อไปก็สิได้เต็งทางนี้ เต็งทางนี้ ทั้งช่วงนี้ เห็นบ่พี่น้อง ช่วงนี้ ช่วงนี้ก็เห็นบ่ ปลายจั่งซี้ นี่เราก็เต็งไปเลย พี่น้อง เต็งไป เต็งไป เฮาก็หาแนวเต็งไว้ เต็งไว้พี่น้อง สังกะสีดีๆ เฮาก็บ่ต้องเหยียบมันก็ได้ นี่สังกะสีเก่าก็เหยียบมันลงจักหน่อยพี่น้อง ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เฮาก็จั่งมาเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้อง นี่ ปูไว้จั่งซี้ นี่ก็เพิ่นก็ปู ปูไม้ เฮาก็แนวเต็งไว้พี่น้อง แนวเต็งไว้ แนวเต็งไว้ ท่อนไม้อยู่นี่ ท่อนไม้ เต็งไว้พี่น้อง เต็งไว้ตากแดดไว้ อาทิตย์หนึ่ง ก็คือจะได้แบบนี้ แบบนี้เฮาจั่งค่อยเกลี่ยๆ เผาพี่น้อง อันนี้คือกัน อันนี้เฮาก็เต็ง ถ้าเฮามีหลายแผ่นเฮาก็เอามาเต็ง ถ้าเฮามีน้อยแผ่นเฮาก็เต็งไปทีละน้อย อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆ พี่น้อง ฆ่าหญ้าโดยบ่ใช้ยาฉีด โดยที่บ่ได้จ้างคนมาเฮ็ดหยังยาก นี่หนาหนาสิเด้อ อันนี้ก็สิเต็ง เต็งต่อไป เดี๋ยวนี้ก็เต็งเลาะๆ นี่ไปเกิน เพราะว่าเฮ็ดแล้วได้ผลเด้อ มาทุกปีพี่น้อง มาทุกปี อันนี้เฮาก็เต็งแรกๆ เฮาก็เอาปิดแรกๆ เอาปิดนี่ก็ได้ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้พี่น้อง คันผู้ใดเฮ็ดแบบลงทุน เฮ็ดแบบง่ายๆ ก็ลองเฮ็ดสูตรนี้ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มีก็มาบอกให้กันฟัง สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ สวัสดีครับผม